สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่เป็นวิวแม่น้ำอูนะครับ ก็ กำลังเที่ยงนะฮะ มาตอนนี้น้ำน้อยครับ เดือนพฤษภาคม ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่พัก เคยมาพักคนหนึ่งนะครับ สองคนแล้วมั้ง นี่เป็นห้องพักนะครับ ราคา 200 บาทนะครับ ก็ไม่มีแอร์ครับ มีมุ้ง มีพัดลมนะฮะ แล้วก็ ผ้าห่มที่นอนอย่างนี้ฮะ <coughs> มีน้ำขวดน้อยขวดหนึ่ง มี กระดาษทิชชู่ มีทีวี ผ้าเช็ดตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบเล็กๆนะฮะ ห้องน้ำนะฮะ ก็ พอประมาณนะครับ นะฮะ คืนนี้ผมก็ไม่มีเน็ตครับ ไม่มี Wi-Fi นะ ก็นี้ราคา 200 บาทก็พออยู่ได้นะครับ เป็นเมืองแบบว่าพักชั่วคราว จริงๆ จะมีข้างในเมืองนะครับ มีราคาที่ ประมาณนี้แล้วก็สูงกว่านี้ แล้วก็มีดีกว่านี้ด้วย แต่ว่าตรงนี้ก็สะดวกกับการนั่งชมวิวนะครับ ถ้าอยากชมวิวแม่น้ำอูนะครับ ผมวางแผนว่าจะล่องแม่เมืองงอยไปเมืองงอยด้านนู้นนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือ ไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์เพราะว่า กดตังค์ไม่ได้นะฮะ ATM เสียทั้งสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่า ATM อีกเครื่องจะเปิดได้หรือเปล่า นะครับ นี่ก็ห้องพักคืนนี้ที่เมืองงอยครับ ราคา 200 บาท แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ